สวัสดีครับ EP นี้มาคุยกันในเรื่อง 8 เหตุผลที่ทุกสิ่งในชีวิตของคุณถูกสร้างจากความเชื่อของคุณเท่านั้น เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเราจึงเคยได้ยินกันบ่อยๆว่าทุกสิ่งในชีวิตของคนเรานั้น มาจากสิ่งที่เรียกว่าความเชื่อของเราเท่านั้น วันนี้จะมีเหตุผล 8 ข้อมายืนยันคำพูดนี้ แล้วก็จะทำให้คุณเข้าใจพลังของคำว่าความเชื่อ ที่มันส่งผลต่อชีวิตทั้งชีวิตของคุณกันนะครับ ข้อ 1 ความคิดของคุณไหลไปในทิศทางของสิ่งที่คุณเชื่อเสมอ ลองนึกภาพว่าคุณกำลังถือเข็มทิศเอาไว้ในมือนะครับ ไม่ว่าคุณจะหมุนตัวหันไปทางไหน เข็มทิศมันก็จะยังคงชี้ไปในตำแหน่งเดียวกับสนามแม่เหล็กเสมอนะครับ ในลักษณะเดียวกันความคิดของคุณก็จะสอดคล้องกับความเชื่อที่คุณมีอยู่โดยธรรมชาติเสมอนะครับ เมื่อคุณเชื่ออย่างแท้จริงในความสามารถของคุณ จิตใจของคุณก็จะหาเหตุผล แล้วก็เริ่มสร้างความคิดที่สนับสนุนความมั่นใจนั้น ให้แนวคิดใหม่ ให้มุมมองใหม่ แล้วก็สร้างแรงผลักดันให้คุณก้าวไปข้างหน้า แต่ว่าในทางกลับกันถ้าคุณมีข้อสงสัยในความสามารถของตัวเอง คุณเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งว่าตัวเองจะทำได้หรือไม่ ความคิดของคุณก็อาจจะกลายเป็นความกลัว หรือว่าเป็นความลังเลทำให้คุณทำอะไรได้ยากลำบากขึ้นทำไปแล้วโอกาสที่จะสำเร็จก็น้อยลง ความเชื่อทำหน้าที่เป็นแบบแปลนหรือว่าเป็นพิมพ์เขียวสำหรับสภาพแวดล้อมทางจิตใจของคุณนะครับ การเปลี่ยนระบบความเชื่อของคุณแม้แต่เพียงเล็กน้อย ก็เหมือนกับการเปลี่ยนทิศทางของเข็มทิศหรือว่าปรับแบบแปลนพิมพ์เขียวเสียใหม่นะครับ มันสามารถที่จะเปิดประตูสู่ความเข้าใจที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน เมื่อคุณรู้แล้วก็เข้าใจว่าความเชื่อของคุณชี้นำความคิดของคุณทุกอย่าง คุณก็จะเริ่มสร้างความเป็นจริงที่สะท้อนถึงความฝันแล้วก็ความปรารถนาสูงสุดของคุณได้ เปลี่ยนความเชื่อของคุณแล้วคุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้นะครับ ข้อ 2 คุณรับรู้ว่าคนอื่นเป็นอย่างไรจากความเชื่อของคุณไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาเป็น คุณเคยพบใครสักคนเป็นครั้งแรกแล้วก็รู้สึกประทับใจอย่างมากในทันทีบ้างไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นความประทับใจในเชิงบวกหรือว่าความประทับใจในเชิงลบหรือว่าความไม่ชอบ ความรู้สึกประทับใจหรือว่าไม่ประทับใจมันจะเกิดขึ้นก่อนที่คุณจะรู้จักพวกเขาเป็นอย่างดีด้วยซ้ำนะครับ ปฏิกิริยาเริ่มต้นนั้นเกิดจากความเชื่อที่คุณยึดมั่นเอาไว้ลึกๆ บางทีคุณอาจจะถูกสอนมาให้เป็นคนที่เห็นคุณค่าของความเป็นมิตร แล้วก็เข้าหาคนแปลกหน้าด้วยความอบอุ่น หรือว่าบางทีคุณอาจจะถูกสอนมาให้เรียนรู้ที่จะระวังตัวจากประสบการณ์ในอดีต ความเชื่อของคุณนั้นเป็นปัจจัยที่ทำให้คุณสามารถที่จะมองคนอื่นผ่านแว่นแห่งทัศนคติที่คุณสวมอยู่ตลอดเวลาได้นะครับ แล้วมันจะกำหนดวิธีที่คุณจะตีความคำพูด น้ำเสียงหรือแม้แต่ท่าทางของพวกเขา หากคุณเป็นคนที่ไว้ใจคนอื่นง่าย และเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นอย่างแท้จริง คุณก็จะสังเกตคนอื่นในด้านดี หากคุณมีความสงสัยหรือว่ามีความกลัว คุณก็อาจจะรู้สึกถึงวาระซ่อนเร้นที่มีอยู่ในตัวของพวกเขา ซึ่งที่แท้แล้วอาจจะไม่มีอยู่จริงก็ได้นะครับ การที่คุณคิดไตร่ตรองตัวเองจนรู้ แล้วก็เข้าใจความเชื่อของคุณ มันจะช่วยให้คุณเข้าใจว่า ทำไมคุณถึงชอบคนบางลักษณะ ในขณะที่ไม่ชอบคนในบางลักษณะ เมื่อคุณรู้ถึงระบบความเชื่อที่อยู่ภายในของคุณนะครับ คุณก็จะมีอิสระในการที่จะท้าทายหรือว่าปรับเปลี่ยนความเชื่อที่มันจำกัดคุณเอาไว้นำคุณไปสู่การเชื่อมโยงที่ลึกซึ้ง แล้วก็มีความหมายมากขึ้นกับคนรอบข้างของคุณนะครับ ข้อ 3 คุณรับรู้สถานการณ์อย่างไร หนักเบา ยากง่าย แค่ไหน ก็มาจากความเชื่อของคุณ ลองนึกภาพของคนสองคนที่ติดอยู่ในรถตอนเช้าที่แสนจะวุ่นวายนะครับ คนหนึ่งอาจจะรู้สึกตื่นตระหนก กังวลว่าจะไปทำงานสาย แล้วก็จินตนาการถึงผลร้ายที่ตามมามากมายจากการไปทำงานสายในวันนั้นนะครับ แต่อีกคนหนึ่งในเมื่อรถติดไปไหนไม่ได้ก็อาจจะเปิดเพลง หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็มองว่าเป็นการใช้เวลาผ่อนคลายแทนที่จะเร่งรีบไปตามปกตินะครับ ความแตกต่างเพียงอย่างเดียวมักจะอยู่ที่ความเชื่อที่แต่ละคนมีเกี่ยวข้องกับการควบคุมตัวเอง ความอดทนและการแก้ปัญหานะครับ ถ้าคุณเชื่อว่าทุกปัญหาต้องมีทางแก้ไข ความยากและความท้าทายมันก็จะกลายเป็นแค่โอกาสให้คุณเติบโตแล้วก็เรียนรู้ แต่ว่าในทางกลับกันหากคุณมองว่าอุปสรรคเป็นสิ่งที่คุณเอาชนะไม่ได้อย่างแน่ๆ ความเครียดและความหงุดหงิดของคุณนั้นก็อาจจะไปบดบังโอกาสที่คุณจะได้รับผลลัพธ์เชิงบวกใดๆนะครับ การถามแล้วก็ตอบตัวเองเกี่ยวกับความเชื่อที่คอยชี้นำมุมมองของคุณ มันจะช่วยให้คุณค้นพบว่าพลังที่แท้จริงของคุณอยู่ที่ไหน การจัดแนวความคิดของคุณให้สอดคล้องกับความคาดหวังของตัวเอง และมีความยืดหยุ่น มันสามารถที่จะเปลี่ยนแม้แต่สถานการณ์ที่ยากแล้วก็ท้าทายที่สุด ให้กลายเป็นก้าวสำคัญสู่ความมั่นใจ แล้วก็การพัฒนาตัวเองที่มากขึ้น ดังนั้นจงยึดถือแต่ความเชื่อที่สร้างพลังเพื่อที่จะให้คุณก้าวไปข้างหน้าเสมอนะครับ ข้อ 4 การตัดสินคนอื่นเกิดจากความเชื่อของคุณ การตัดสินคนอื่นมักจะบอกถึงคุณภาพความคิดของเรามากกว่าที่จะบอกว่าคนที่เราตัดสินเป็นไปตามที่เราคิดหรือไม่ สมมุติว่ามีคนมาทำงานสายเป็นประจำ คนคนหนึ่งอาจจะตัดสินว่าคนคนนั้นขี้เกียจหรือว่าเอาเปรียบคนอื่น โดยเชื่อว่าการตรงต่อเวลาเป็นสัญลักษณ์ของความรับผิดชอบ ในขณะที่คนอีกคนหนึ่งอาจจะเห็นอกเห็นใจ โดยเชื่อว่าเขาอาจจะมีที่มาที่ไปที่สมเหตุสมผลอย่างเช่น ต้องดูแลเด็ก ต้องดูแลคนป่วย หรือว่าเป็นเพราะการเดินทางที่ไกลเกินไปไม่สะดวก การตัดสินแต่ละอย่างเกิดขึ้นจากการสันนิษฐานจากมุมมอง จากความรู้ จากความคิด จากประสบการณ์ที่เรามี ซึ่งเป็นการสันนิษฐานที่เราสะสมมาจากวัยเด็ก จากพื้นเพทางวัฒนธรรม และก็ประสบการณ์ส่วนตัวของเราที่เราพบมานะครับ กุญแจสำคัญที่เราจะรู้และปรับเปลี่ยนตัวเองก็คือการรับรู้ความเชื่อที่ฝังรากลึกเหล่านี้นะครับ แล้วก็ถามตัวเองว่าความเชื่อเหล่านี้มีประโยชน์ต่อเราและคนอื่นจริงหรือไม่ การหยุดด่วนตัดสินคนอื่น และก็มองพวกเขาอย่างเข้าใจ มันจะเปิดประตูสู่ความเห็นอกเห็นใจ และการเชื่อมต่อทางความรู้สึก มุมมองที่กว้างขึ้น มักจะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น เพราะว่าเราเรียนรู้ที่จะมองแต่ละคนด้วยความเห็นอกเห็นใจ การทำแบบนี้ไม่เพียงแต่จะทำให้คนอื่นรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองมากขึ้นเท่านั้น แม้แต่ตัวเราเองก็ยังรู้สึกถึงความสุขจากจิตใจที่ดีของเราเองอีกด้วยนะครับ ข้อ 5 วิธีที่คุณตัดสินใจจะทำหรือว่าไม่ทำอะไรมาจากความเชื่อของคุณ กระบวนการตัดสินใจของเรานั้นเหมือนเข็มทิศที่นำทางโดยความเชื่อที่เรามีอยู่ ถ้าคุณเชื่อในเรื่องกล้าเสี่ยงเพื่อความสำเร็จ คุณก็จะกล้าที่จะคว้าโอกาสใหม่ๆ แล้วก็ฝ่าฟันความท้าทายด้วยความมุ่งมั่น ถ้าคุณมีความเชื่อพื้นฐานว่าความระมัดระวังหรือความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะต้องมาก่อนสิ่งอื่นใดเสมอ คุณอาจจะต้องใช้เวลามากขึ้นในการวิเคราะห์แต่ละตัวเลือกเพื่อความมั่นใจและก็ความแน่นอน ซึ่งทั้งสองวิธีนี้ไม่สามารถที่จะตัดสินได้ว่าถูกหรือผิดอย่างแท้จริงในตัวของมันเองนะครับ แต่ละแนวทางก็จะสะท้อนถึงค่านิยมและความเชื่อมั่นที่คุณมี การที่คุณรู้ถึงความเชื่อที่กำหนดทางเลือกของคุณ ก็ช่วยให้คุณตัดสินใจที่สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของคุณมากขึ้น แทนที่จะตัดสินใจจากการรู้สึกถูกกดดัน จากความคาดหวังภายนอกหรือว่าจากแรงกระตุ้นของคนอื่น คุณก็จะกลายเป็นคนที่ขับเคลื่อนโดยความรู้สึกภายในเพื่อไปยังจุดหมาย เมื่อคุณรู้ความเชื่อของคุณและคุณปรับปรุงมันหากว่าจำเป็น คุณก็จะสร้างระบบการตัดสินใจที่ให้ความรู้สึกทั้งมีพลัง และก็คุณรับผิดชอบกับมันอย่างเต็มที่ ความชัดเจนนี้มันสามารถนำมาซึ่งความสมบูรณ์ที่มากขึ้น มีความเสียใจน้อยลง แล้วก็มีความรู้สึกที่ลึกซึ้งมากขึ้นในการเป็นเจ้าของแต่ละเส้นทางที่คุณเลือกนะครับ ข้อ 6 วิธีที่คุณรู้คุณค่าของตัวเองก็มาจากความเชื่อของคุณ คุณค่าที่คุณมอบให้กับตัวเองนั้น มันจะเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับความเชื่อที่คุณฝังหัวมาตลอดชีวิต ถ้าคุณเชื่อว่าคุณต้องทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบเพื่อให้ตัวเองเป็นคนมีค่า คุณก็อาจจะผลักดันหรือว่ากดดันตัวเองตลอดเวลา แต่ไม่ว่าคุณจะทำได้ดีขนาดไหน แค่ไหน คุณก็ยังคงรู้สึกไม่เพียงพออยู่นั่นเอง ถ้าคุณมีความเชื่อว่าคุณค่าโดยธรรมชาติของคุณนั้นยังคงมั่นคง ไม่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จภายนอกหรือไม่ คุณก็จะยืนหยัดได้อย่างมั่นคง และก็มั่นใจมากขึ้น ความเชื่อเหล่านี้จะถูกสร้างในช่วงแรกๆของชีวิต โดยได้รับอิทธิพลจากคำติชมของครอบครัว จากอิทธิพลทางวัฒนธรรมที่คุณอยู่ จากชัยชนะหรือความล้มเหลวแต่ละอย่างที่คุณประสบมานะครับ โดยการใช้เวลาเพื่อที่จะเรียบเรียงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในหัวของคุณ คุณก็สามารถที่จะท้าทายหรือว่าโต้แย้งตัวเองในความเชื่อที่ไม่มีประโยชน์และกำจัดมันไป แล้วก็แทนที่ด้วยความเชื่อที่มันสร้างพลังให้คุณได้ คุณค่าในตัวเองนั้นเป็นรากฐานของความยืดหยุ่น มันจะกำหนดว่าคุณจะฟื้นตัวจากอุปสรรคได้เร็วแค่ไหน คุณจะตีความคำวิพากษ์วิจารณ์ของคนอื่นอย่างไร และคุณจะบรรลุเป้าหมายของคุณอย่างไร เมื่อระบบความเชื่อของคุณสนับสนุนความรู้สึกมีค่าในตัวเองด้านดี คุณก็จะเปิดประตูสู่ความสัมพันธ์ที่สนุกสนานมากขึ้น มีโอกาสที่ดีกว่า และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ข้อ 7 สิ่งที่คุณเชื่อเกี่ยวกับตัวเอง คือสิ่งที่บ่งบอกว่าคุณจะปฏิบัติต่อโลกนี้อย่างไร และสิ่งที่คุณปฏิบัติต่อโลกนี้ก็คือสิ่งที่โลกปฏิบัติต่อคุณกลับมานั่นเอง ภาพลักษณ์ของตัวเองจะมีพลังมากกว่าที่คุณคิด เมื่อคุณเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง และมั่นใจในตัวเอง คุณก็จะแผ่พลังที่จะกระตุ้นให้คนอื่นตอบสนองต่อคุณในเชิงบวกโดยอัตโนมัติ ลองนึกถึงกระจกเงา วิธีที่คุณมองตัวเองจะชี้นำการกระทำของคุณ และในทางกลับกัน โลกก็จะสะท้อนจุดยืนของคุณกลับมา หากคุณเดินเข้าไปในสังคมโดยคิดว่าคุณไม่มีคุณค่าอะไรให้กับใคร ท่าทาง น้ำเสียง และความเต็มใจที่จะมีส่วนร่วมกับคนอื่นของคุณนั้น ก็จะแสดงออกมาให้ผู้คนเห็นโดยอัตโนมัติ และผู้คนก็จะตอบสนองกลับมาตามนั้น ตอกย้ำความคิดที่ว่าคุณเป็นคนที่ไร้ตัวตน ไม่มีคุณค่า แต่หากคุณเลือกที่จะมองว่าตัวเองมีความสามารถและคู่ควร การกระทำของคุณก็จะเปลี่ยนไปสู่ความมั่นใจ และโลกที่อยู่รอบตัวคุณก็มักจะอ้าแขนตอบรับ และแสดงออกต่อคุณว่าคุณคู่ควร วงจรที่เป็นเหตุเป็นผลกันและกันนี้บอกเราว่าการปลูกฝังความเชื่อเชิงบวกในตัวเองนั้นมีความสำคัญมากแค่ไหน เริ่มต้นด้วยการยืนยันกับตัวเองว่าคุณมีจุดแข็งอะไรบ้าง ฝึกความเมตตาต่อตัวเอง แล้วก็สังเกตว่าความเป็นจริงภายนอกของคุณเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ควบคู่ไปกับความเชื่อมั่นภายในของคุณ จงยอมรับคุณค่าที่แท้จริงของคุณนะครับ ข้อ 8 คำพูด การแสดงออก ท่าทาง ภาษากาย การสนทนา ล้วนออกมาจากสิ่งที่คุณเชื่อ ทุกวันคุณสื่อสารอยู่ตลอดเวลาว่าคุณเป็นใคร และคุณบอกคนอื่นว่าคุณยืนหยัดเพื่ออะไร โดยที่คุณไม่ต้องพูดออกมาสักคำ ไม่ว่าคุณจะยิ้มหรือว่าทำหน้านิ่วคิ้วขมวด คุณจะยืนตัวตรงหรือว่าไหล่ห่อคอตก ภาษากายของคุณก็จะเผยให้เห็นความเชื่อที่คุณมีเกี่ยวกับตัวเองและคนอื่น อันที่จริงแม้แต่โทนเสียงและคำพูดที่คุณเลือกใช้ก็สะท้อนถึงความเชื่อมั่นที่ลึกซึ้งในตัวของคุณเองได้ ไม่ว่าจะเป็นคุณค่าของคุณ การวางตำแหน่งตัวเองในโลกนี้ และความคาดหวังของคุณที่มีต่อคนอื่น เมื่อความเชื่อของคุณมีรากฐานมาจากความเมตตาและความเคารพตัวเอง ท่าทางและการแสดงออกของคุณก็มักจะเชิญชวนให้เกิดความเข้าใจและความอบอุ่นจากคนอื่นนะครับ หากว่าความเชื่อของคุณนั้นโน้มเอียงไปในทางความสงสัยตัวเอง หรือความไม่มั่นใจในตัวเอง คุณก็อาจจะดูเป็นคนที่ห่างเหิน หรือว่าสร้างกำแพงป้องกันตัวเองโดยที่คุณมักจะไม่รู้ตัว การรู้ถึงความเชื่อที่ขับเคลื่อนชีวิตของคุณ จะทำให้คุณมีพลังในการที่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องราวภายในตัวเอง การเปลี่ยนแปลงนี้จะทำให้คุณแสดงออกถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ นั่นคือเหตุผลที่สรุปได้ว่าทุกๆอย่างในชีวิตของคุณมาจากความเชื่อของคุณเท่านั้นนะครับ นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับ และก็ EP นี้ก็จะมีเนื้อหาในรูปแบบของบทความให้อ่านกันด้วยนะครับ สามารถที่จะขอเอาไปอ่านได้ฟรี โดยดูวิธีการขอไฟล์บทความได้จากคำอธิบายคลิปที่เขียนบอกเอาไว้ด้านล่างนะครับ และถ้าอยากจะอ่านสคริปต์หรือว่าบทความเนื้อหาของทุกคลิปในช่องนี้ให้ครบทุก EP ตั้งแต่ EP ที่ 1 จนถึง EP ปัจจุบันซึ่งมีมากกว่า 560 EP นะครับ ก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกช่องผ่านระบบของ YouTube ได้นะครับ เพียงเดือนละ 100 บาท นอกจากจะได้อ่านสคริปต์ของทุก EP แล้วก็ยังมีคลิปเนื้อหาพิเศษที่ดูได้เฉพาะสมาชิกให้ดูกันอีกด้วยนะครับ โดยจะทยอยเพิ่มบทความแล้วก็วิดีโอคลิปใหม่ให้เรื่อยๆนะครับ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และคุณชอบ ก็สามารถที่จะให้กำลังใจช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดช่องนี้ได้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของทางช่อง และร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ